สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวต้น ต.เจริญ ฟาร์มคือเก่านะครับผม มื้อนี้ขอออกนอกเรื่องนะครับผม เรื่องงัวบ่ได้เว้าถึงกันนะครับ มื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องน้องน้ำนะครับผม น้องน้ำมาแล้วนะครับผม 1 วัน 1 คืนนะครับผม ฝนตกแต่เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ เบิดมื้อจนฮอดเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อีกเบิดมื้อ เช้ามาก็ยังบ่หยุดนะครับผม น้องน้ำเฮา โอ้ มาคักมาแน่นะครับผม มาคักมาแน่พุ้นครับ เดี๋ยวบ่าวต้นสิซูมให้เบิ่งนะครับผม นี่เป็นน้ำ อุ้ย น้ำท่วมครับ น้ำท่วมไฮ่นาตะกร้าเบิดพุ้นนะครับ น้ำท่วมไฮ่นาเบิดเนาะครับ แต่ก่อนสิเป็นไฮ่นานะครับ เขียวขจีครับผม มามื้อนี้กลายเป็นสีขาวนะครับผม น้องน้ำมาเร็วมาไวนะครับผม 1 วัน 1 คืนนะครับผม กับสายฝนที่ตกลงมานะครับผม เฮ็ดให้น้ำท่วมทุ่งนานะครับผม อันนี้คือบรรยากาศหลังคอกงัวของบ่าวต้นนะครับผม โอ้ย ท่วมพุ้นละครับ จนสุดพุ้นละครับ น้ำฝนตก โอ้ ตกคักตกแน่ครับพี่น้องครับ ทางใดตกคือทางบ้านบ่าวต้นบ่น้อ เบิ่งครับ น้ำทั้งนั้นเลยครับ มาไวครับ มาไวแฮงครับ ตกหนึ่งมื้อกับหนึ่งคืนนะครับผม ท่วมเลยครับผม ดอนตาลบ้านฉันนะครับผม <laughs> น้ำท่วมครับผม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับฝน ตอนนี้ยังตกอยู่ ยังบ่ได้หยุดนะครับผม น้ำก็สิอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ความสูงของน้ำก็ลึกนะครับ ที่มองเห็นแบบนี้ เหมือนจะตื้นแต่ไม่ตื้นนะครับผม บางจุดนั้นท่วมหัวครับผม มิดหัวเลยครับ บางจุด บางจุดก็ประมาณครึ่งโตนะครับผม ครับ โอ้ ฝนตกครับ ตกคักตกแน่ คือสิบ่มาฮอดคอกบ่าวต้นดอกติเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆคอกงัวครับผม มีคอกหมูนะครับผม คอกหมู คอกงัวครับผม อาจจะเป็นพวกแม่พันธุ์นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นงัวขุนของบ่าวต้นนะครับผม ฝนตกอยู่ครับ โอ้ ตกคักครับพี่น้อง น้องน้ำมาแล้วนะครับผม น้องน้ำมาแล้ว ยังตกตลอดนะครับผม ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่ บ่าวต้นก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ว่าน้ำมันมาไวแฮงนะครับผม มื้อนี้ก็ถ้าไผเดินทางไปมานะครับ เดินทางสัญจรไปมานะครับผม บนท้องถนนก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผม อยู่ในความไม่ประมาทนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยทุกท่านนะครับผม ให้เดินทางปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางนะครับผม มื้อนี้บ่าวต้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ